มาคุยกันถึงเรื่องแปลกๆอีกเรื่องหนึ่ง เมื่อปีที่แล้ว คุณ สมบูรณ์ บอกว่าไปร่วมงานแต่งงานลูกสาวคนรู้จักกันที่โรงเรียน โรงเรียนมัธยมประจำอำเภอใกล้บ้านนะ ในชนบทระดับอำเภอแบบนั้น คุณสมบูรณ์เพิ่งจะเห็นงานนี้เป็นงานแรกที่จัดได้ใหญ่โตเต็มลานปูนใหญ่อย่างกับ สนามฟุตบอล โต๊ะเลี้ยงอาหารจำนวนไม่ต่ำกว่าสามร้อยโต๊ะนี่แน่นอยู่เต็มลาน ประดับประดาระยะโคมไฟเป็นร้อยเป็นพันดวงกระจ่างสว่างไสวอย่างกับกลางวัน เวทีการแสดงกว้างใหญ่ยกพื้นสูงสำหรับให้นักร้องนักเต้นแล้วก็นักดนตรี ตลอดจนจำอวด ประดับตกแต่งสวยงามฉากหลังสีสดใสประดับตัวหนังสือตัดด้วยโฟมเป็นคำหวานชื่น แล้วก็มีชื่อเจ้าเจ้าสาวเจ้าบ่าว มีพวงดอกไม้ แล้วก็วันที่ระบุงานวันมงคลสมรส ตอนงานนี้สนามฟุตบอลเต็มไปด้วยรถราจนลามออกไปถึงริมถนน มีรถสุขาเคลื่อนที่เข้ามาจอดบริการถึงสองคัน ทั้งที่ห้องสุขาของโรงเรียนมัธยมก็มีอยู่ แต่ก็คงไม่พอกับจำนวนผู้คนที่มากมายขนาดนั้น ด้านหน้างานหรือว่าหน้าโรงเรียนก็มีการติดหลอดไฟสลับสีชมพูสีขาวสีเขียวสีฟ้าทุกๆห้าเมตร ระไปตามขอบถนน จากศูนย์กลางไปข้างหนึ่งไม่ต่ำกว่าสองร้อยเมตร ไฟจำนวนมากมายอย่างนี้ ลำพังไฟฟ้าปกติในโรงเรียนไม่มีกำลังพอแน่ ก็ต้องใช้เครื่องปั่นไฟที่มาพร้อมกับเครื่องเสียงชุดใหญ่ มีลำโพงตั้งเป็นชั้นสูงอย่างกับความสูงของรถบรรทุก เมื่อปล่อยเสียงออกมาพลังเสียงของมันกระเทือนเข้ามาในท้องคนฟัง ถ้าอยู่ในบริเวณงานแล้วเสียงของมันจะไกลไปถึงท้องทุ่งและบ้านเรือนใกล้ไกลไม่น้อยกว่าสองกิโลเมตรทีเดียว งานใหญ่โตอย่างนี้หมายถึงบารมีของเจ้าภาพนะ เจ้าภาพที่ว่านี้ก็คือ คนที่จะเป็นพ่อตาเนี่ย เจ้าภาพรายนี้ดั้งเดิมเป็นคนพเนจรค้าขาย นอกจากภาษากลางแล้วยังสามารถพูดภาษาอีสานภาษาเหนือ คุณสมบูรณ์รู้จักเขาเมื่อครั้งเขาทำธุรกิจรับซื้อตะกร้อหวาย ด้วยการนำเส้นหวายมาลงให้ชาวบ้านละแวกนั้น เอาไปสานเพราะว่าชาวบ้านเขาจะสานตะกร้อควบไปกับการทำนา สานเสร็จเขาก็จะนำไปจำหน่าย เวลานั้นคุณสมบูรณ์เป็น นักข่าวด้วยทำสารคดีเกี่ยวกับศิลปะหัตถกรรมนะ ทำงานอยู่ในนิตยสารฉบับหนึ่ง ก็มาพูดคุยกับเขาเนี่ย ซึ่งเป็น ว่าที่พ่อตางานเนี้ยและนับแต่นั้นก็คุ้นเคยกันเรื่อยมา เป็นเวลายาวนานรู้เรื่องราวของเขา ด้วยปากของเขาเองอ่า เพราะว่าเขาเป็นคนมีชื่อเสียงคนหนึ่งในละแวกอำเภอนั้น คุณสมบูรณ์ไปร่วมงานสมรสลูกสาวเขาเพียงชั่วครู่เพราะว่าต้องรีบเดินทางไปร่วมงานอื่นอีกสองงาน ถึงได้เห็นบรรยากาศของงานที่ว่าเนี่ยอ่า แล้วก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในงานนั้นอีกกระทั่งผ่านไปร่วมสองสัปดาห์ ถึงได้ยินเรื่องเหลือเชื่อว่าบัดนี้คู่สมรส ที่คุณสมบูรณ์ไปร่วมงานเลี้ยงพร้อมกับผู้คนเป็นพันๆในคืนอันโอฬารนั้น เลิกกันแล้ว แตกหักรักร้างกันเด็ดขาด ด้วยสาเหตุใด คนมาพูดให้ฟังทีแรกก็พูดแต่เพียงเราๆบอกว่าเหตุเพราะแม่ของฝ่ายหญิงและฝ่ายชาย เกิดการแย่งกันรับซองที่แขกเหรื่อผู้มีเกียรติมาร่วมให้เกียรตินั่นเป็นเหตุคร่าวๆที่คุณสมบูรณ์รู้ แต่รู้แค่นี้ก็รู้สึกตกใจแปลกใจเอ๊ะประหลาดที่สุดเท่าที่เคยได้ยินได้ฟังมาในชีวิต ไม่คาดคิดว่าจะมีเรื่องทำนองนี้เกิดขึ้นจริงในโลก อ่ามีแต่ว่า อ่าเป็นเรื่องชวนหัวพูดล้อเล่นกันเท่านั้นไม่นึกว่าจะมีเรื่องจริงๆเกิดขึ้นได้ คุณสมบูรณ์นึกนึกถึงเรื่องหนุ่มสาวที่แต่งงานกันใหญ่โตแล้วมาเลิกร้างจางรักกันในชั่วไม่ถึงสัปดาห์ อย่างโบราณที่เขาว่าก้นหม้อยังไม่ทันดำ อันหมายถึงการใช้งานเพียงชั่วระยะเวลาสั้นๆสาเหตุจะมาจากการแย่งกันรับซองของคนที่เป็นแม่งานทั้งสองฝ่ายเนี่ย น่าจะไม่ใช่ต้นเข้าทั้งหมดของเหตุน่าจะต้องมีสาเหตุมากกว่านั้น ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงดูลูกของทั้งสองฝ่าย ทัศนคติต่อการใช้ชีวิตครองชีวิตทางฐานะฐานะทางสังคม ความใกล้ชิดของทั้งสองครอบครัวและ ความรักที่ว่ารักของหนุ่มสาวคู่นี้อ่ะ มันจริงจังหรือเปล่าจะต้องเป็นสาเหตุร่วมด้วยได้ ในฐานะที่คุณสมบูรณ์รู้จักกับเจ้าภาพ ทั้งสองฝ่าย แล้วก็เคยเห็นเจ้าสาวมา ตั้งแต่เป็นเด็กเป็นเล็ก คนที่เป็นพ่อผู้หญิงเนี่ยเป็นคนขยันขันแข็งเอางานเอาการผ่านการเป็นทหารมาแล้ว มีความองอาจกล้าหาญที่จะแสดงตัวในงานสังคมในฐานะที่เป็นพ่อค้าขายของสารพัด เขาอาสาช่วยสังคมช่วยงานวัดงานโรงเรียน ด้วยความรู้เพียงชั้นป สี่ แต่ว่าเขาซื้อหนังสือพิมพ์อ่านดูข่าวจากโทรทัศน์ฟังวิทยุรายการที่เป็นสาระ การใฝ่เรียนรู้เพื่อจะให้ทันโลกของเขานี่มีส่วนผลักดัน ให้ พ่อตาของเขานี่ลงสมัครผู้ใหญ่บ้านทั้งที่รู้หนังสือเพียงเขียนชื่อแล้วก็ปราศัยต่อหน้าชุมชนบนศาลานัดศาลาวัดในวันเลือกตั้งได้เพียงไม่กี่ประโยคตะกุกตะกักด้วยเรียกเสียงเฮฮาตลอด เขาทำให้พ่อตาเป็นผู้ใหญ่บ้านได้ แล้วเขาก็ได้เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ทำงานแทนพ่อตาผู้ซึ่งเอาดีทางกัดปลาบ้างตีไก่มั่งอ่าก็เอางานให้ลูกเขยทำชาวบ้านทั้งปวงก็รู้ดีว่าเขาเป็นผู้ใหญ่บ้านเงาใครจะมาติดต่อผู้ใหญ่บ้านผู้เป็นพ่อตาของเขาผู้ใหญ่บ้านตัวจริงนั่งอยู่ข้างขวดประกัดเนี่ยก็จะบุ้ยใบ้ไปทางเขา ไม่ว่าจะเป็นงานทะเบียนราษฎร์งานร้องเรียนร้องทุกข์ ปรึกษาปัญหาลูกเมียผัวเขาทำหน้าที่สมบูรณ์แบบเป็นตัวแทนของพ่อตาได้ในทุกกรณีนะ ชาวบ้านก็เลยเรียกเขาผู้ใหญ่เต็มปากเต็มคำโดยส่วนตัวระหว่างเขากับคุณสมบูรณ์ก็ต่างพอใจในน้ำใจไมตรีที่มีต่อกันเหมือนกับเพื่อนมนุษย์ทั่วไป เพราะว่าคุณสมบูรณ์ในชื่นชมเขา ที่เขาใฝ่รู้ใฝ่เรียน มี ความคิดอ่านก้าวหน้ากว่าชาวบ้านพื้นๆซึ่งมีน้อยในชุมชนย่านนั้นที่หมกมุ่นมัวเมาอยู่กับอบายมุขกันอย่างเดียว เฉพาะอย่างยิ่งการสละตนเพื่องานส่วนรวมทั้งเป็นกรรมการวัดกรรมการโรงเรียนชุมชน กรรมการชุมชนอะไรต่ออะไรไม่รู้งานพัฒนาขุดคลองลอกคลองต้องมีเขาเข้าร่วมด้วย เพราะฉะนั้นถึงได้ไม่แปลกที่งานแต่งงานลูกสาวคนแรกนี่จะมีผู้คนมาร่วมงานกันมากมาย เขาเคยเล่าความเป็นมาของเขา ให้คุณสมบูรณ์ฟังว่าเขาเกิดที่เชียงใหม่แล้วก็ไปโตที่บ้านย่าที่บุรีรัมย์ เขาก็เลยพูดได้ทั้งภาษาเหนือภาษาอีสาน เมื่อกลับไปบ้านยายที่เชียงใหม่อีกครั้งเมื่อตอนเป็นทหารเกณฑ์ เขาทำงานร่วมกับ ตำรวจตระเวนชายแดนจนมีเพื่อนที่คบค้ากันหลายคนกระทั่งเขาทำงานเป็นสายสืบให้กับตำรวจเพื่องานปราบปรามยาเสพติดนานหลายปี ความรู้จากการเป็นทหารแล้วก็การร่วมงานกับตำรวจ เป็นวิชาที่สร้างเสริมบุคลิกเขาให้สง่างามทั้งการแสดงออกทั้งโครงสร้างของร่างกาย เขาเคยเล่าตอนที่คุยกัน อ บอกว่า เขาเคยชกมวยรุ่นเดียวกับอภิเดชสิทธิรันแต่ว่าไม่ดังเท่าอภิเดชเพียงแต่เป็นคู่รองๆเท่านั้น คุณสมบูรณ์ก็เชื่อเขาไม่ได้โม้แน่เพราะว่าเท่าที่รู้จักกัน คุณสมบูรณ์ก็เห็นเขาทำอะไรพูดอะไรจริงจังเสมอ ที่บ้านของเขาปลูกเป็นบ้านชั้นเดียวใต้ถุนสูง ข้างล่างเป็นที่นอนของไก่บ้าน ข้างร่องที่ทำเป็นบ่อปลาส่วนหนึ่งแล้วก็คอกวัวส่วนหนึ่งมีเล้าเป็ดมีคันบ่อทอดยาวออกไปมีมะกรูดมะละกอกล้วยอ่า หากพูดถึงฐานะความเป็นอยู่ถึงแม้ว่าเขาไม่เดือดร้อนแม้จะมีลูกสาวถึงสามคน เมื่อเด็กโตช่วยตัวเองได้ก็ปลอดโปร่งขึ้น เมียของเขาก็ยังยึดอาชีพค้าขายของขบเคี้ยวและเครื่องดื่มอยู่หน้าโรงเรียนมัธยม ส่วนเขาเมื่อพ่อตาเสียชีวิตก็เลิกงานที่เกี่ยวกับราชการปกครอง แต่ว่าก็ยังทำงานส่วนรวมอยู่อย่างเคย ซึ่งมันทำให้เขารู้จักคนมากขึ้น กระทั่งมีงานนายหน้าขายที่ดินมาเพิ่มอีกงาน แล้วก็งานพวกรับซื้อเต่าตะภาพงู แล้วก็สัตว์อีกหลายชนิดที่ร้านค้าต้องการ งานพวกนี้มันคล้ายกับว่าจะขัดกับหลักการหรือว่าอุดมคติเพื่อชุมชน เขาต้องลักลอบทำตรงนี้เองที่คุณสมบูรณ์ไม่ปริปากทั้งที่รู้อยู่แก่ใจว่ามันผิด หรือว่าตรงกันข้ามกับคำพูดและการกระทำ และดูเหมือนว่าในใจของเขาก็มีความขัดแย้งกันระหว่างสิ่งที่ควรทำกับสิ่งที่ควรเว้น นะทีนี้คุณสมบูรณ์บอกว่าเนี่ยพูดแนะนำให้รู้จัก กับพ่อของผู้หญิงเนี่ย ก็คือ ความไม่น่าเชื่อในวินาศของชีวิตสมรสของลูกสาวคนแรกของเขาว่ามันเป็นเพราะอะไรผลมันถึงได้เกิดขึ้นอย่างนั้น ซึ่งไม่เพียงแต่เกิดกับลูกสาวเท่านั้นนะน้องสาวอีกสองคนก็จะต้องได้รับผลพวงจากการหย่าร้างแตกหักของพี่สาวคนโตนะ แล้วก็หัวอกของคนที่เป็นพ่อ ของผู้หญิงนี่หัวอกของแม่ผู้หญิงนี่นามสกุลโคตรเหง้าจะต้องได้รับการกล่าวขาน เป็นตำนานเน่าเหม็นสำหรับสังคมระดับอำเภอและย่านใกล้เคียงแล้วเขาจะรู้สึกนึกคิดยังไง กับกรณีอดสูที่ว่านี้ เขาก็บอกว่า มันเป็นเวรกรรมครับไม่รู้ว่าชาติไหน ทั้งผมกับเมียหรือว่าญาติโกโหติกาของเราคงจะทำอะไรระยำเอาไว้นั่นแหละมันถึงได้เกิดอัปยศอดสูอย่างนี้ ทีนี้เมียเขาเนี่ย อ่า เมียเขาก็พูดขึ้นมามั่งวันนั้น เขาก็บอกว่าที่จริงนะ ฝ่ายเราเนี่ยจะต้องเป็นฝ่ายจัดการ ไม่ใช่ต่างคนต่างรับซองแล้วเก็บใส่กระเป๋า พบว่าฝ่ายเรานะลงทุนไปเยอะนะ คุณสมบูรณ์นั่งฟังสองผัวเมียพูดซึ่งเมียเป็นฝ่ายเจ็บใจมากกว่าผัวแต่ผัวน่ะปลงแล้วว่ามันเป็นวิบากกรรมความอายความเสียใจความเสียหน้า อันนี้เป็นเรื่องปกติของคนก็จริง แต่ที่ว่าแต่งงานแล้วหย่าร้างในอาทิตย์เดียวนี่มันน่าจะยิ่งกว่าความรู้สึกปกติ นะ ทีนี้เพื่อนคนหนึ่งของคุณสมบูรณ์เนี่ย เป็นคนหนึ่งที่ไปร่วมงานมงคลสมรสครั้งนี้ เขาเป็นครูสอนวิชาสังคมแล้วก็พระพุทธศาสนา เขาก็บอกว่า มันเป็นกรรมของสัตว์โดยแท้แล้ววะเฮ้ยสมบูรณ์ หน้าใหญ่กันหรือเปล่าเจ้าเล่ห์กันหรือเปล่า คุณคิดหรือไม่คิดก็ได้ ฝ่ายชายก็พิมพ์การ์ดฝ่ายหญิงก็พิมพ์อ่า นี่มันถ้าจะบ้าผมเองได้สองซองเลยเพราะว่าดันรู้จักทั้งสองฝ่าย แล้วจะให้ผมใส่ทั้งสองซองอย่างนั้นเหรอ แล้วเขาเล่าต่อไปว่าในคืนงานนั้นแม่เจ้าสาวมาทางซ้ายแม่เจ้าบ่าวมาทางขวา เอ๊ผมก็เลยลุกทำทีไปห้องน้ำซะง่ายๆเออ เออถ้าเราจะคิดว่างานแต่งงานครั้งนี้ต่างคนต่างคิดต่างคนต่างทำใครไวกว่าก็ได้ซองไปแค่นี้มันก็ทุเรศแล้ว แล้วเสร็จแล้วพอผมกลับมาก็เกิดเหตุจุลมุนอะไรรู้ไหม แย่งแย่งซองน่ะซองเงินนั่นแหละอ่าที่ชาวบ้านเขาช่วยอ่ะ ยื้อกันด่ากันใหญ่โอ้ยขายหน้าจิเป๋งเลย เออดีแล้วเลิกกันอยู่ไปก็ตกนรกทั้งเป็นน่ะ เด็กมันก็น่าจะรู้เรื่องนี้ด้วยที่สำคัญนะผู้ใหญ่รู้นี่เออ เอ๊แบบนี้มันยังไงอ่ะมันเหมือนกับ จัดงานหาเงิน ทำยังไงงานวัดนะ นั่นเป็นประเด็นหนึ่งที่คุณสมบูรณ์รับฟังด้วยความรู้สึกสั่นสะเทือนใจ แน่และยังมีคนที่รู้ดีกว่านั้นเล่าลือกันจน น่าเกลียด บอกว่าฝ่ายเจ้าสาวนะความจริงแอบไปมีสามีแล้ว เสร็จแล้วก็ มาแต่งงาน ทั้งทั้งที่ ยังมีสามีที่แอบได้เสียกันอยู่กลายเป็นรักสามเศร้าเหมือนนิยายแสดงความโฉดชั่วของมนุษย์ อ้าวแล้วเขาสมคบกันสร้างละครเพื่ออะไรนะ ถ้าไม่ใช่เพื่อเงินเพื่อทอง คุณสมบูรณ์ไม่อาจคาดเดาจิตใจของคนทั้งหลายที่ร่วมกันสร้างเหตุสมรสอันสั้นและเอิกเกริกครั้งนี้ได้ว่า ด้วยแรงจูงใจอะไรถึงได้ย่ำยีความเป็นมนุษย์กันได้ถึงเพียงนี้ แม้จะพร่ำด้วยปากว่ามีพระพุทธศาสนาเป็นสรณะตักบาตรทำบุญกันทุกเช้าเข้าวัดเจริญ พระกรรมฐาน ประกอบศาสนกิจเป็นวิสัย ระรื่นหน้าระเริงตาในสังคมด้วยอากัปกิริยาผ่องแผ้ว แล้วทำไมจึงไปทำงานที่มันเป็นอัปมงคลอย่างนี้ได้ท่ามกลางสายตาของผู้คนเป็นพันๆคน อ่า ครับนั่นก็เป็นเรื่องแปลกเป็นเรื่องจริง ที่คุณสมบูรณ์เล่าให้ฟัง ที่ร้านกาแฟของตาเสง ป้าคนหนึ่งเล่าว่าญาติของแกอายุห้าสิบเก้าปี วันหนึ่งไปตรวจที่โรงพยาบาลหมอบอกว่าเป็นโรคตับก็เลยต้องผ่าตัด ลูกชายเบิกได้ไม่ต้องควักกระเป๋า พอผ่าเรียบร้อยก็กลับบ้านรักษาตัวให้แข็งแรงก็ดีวันดีคืน แต่ว่าตัวก็เหลืองๆซีดๆไม่เหมือนก่อนแล้ว วันหนึ่งเกิดล้มก้นกระแทกเข้าไอ้แผลที่ผ่าตัดมันเกิดแตกปริขึ้นมาก็ต้องเข้าโรงพยาบาลอีก คราวนี้เข้าไปแล้วก็ไม่ฟื้นคืนดีเลยนอนอยู่ในโรงพยาบาลจนหมอหมดปัญญารักษา ญาติๆเห็นกันแล้วว่าคงจะไม่ไหวก็ให้หามออกมาจากโรงพยาบาล ใส่รถไปที่บ้าน อยู่บ้านก็หาอยู่ยากลางบ้านรักษากันไป ยานั่นดี อ่าก็ไปเอามายาโน่นดีคนบอกก็ไปเอามาไม่ได้ผล เพราะว่าข้างในมันไม่ดีแล้ว ในที่สุดความตายก็เข้ามาใกล้ๆมาเมียงเมียงมองมองดูว่าจะหยิบยื่นให้เขาเมื่อไหร่ดี ยมทูตก็มาดูดูว่าจะเอาดวงวิญญาณเขาไปพรุ่งนี้หรือว่ามารืนหรือว่าจะเอาไปเลย แต่ถึงยังไงในที่สุดเขาก็ตาย ก่อนตายเนี่ยมีคนเห็นผู้ชายใส่ชุดดำสองคนมายืนรออยู่ที่หน้าบ้านตอนกลางคืนตรงที่มืดๆตัวสูงใหญ่ผิดจากคนธรรมดาก็เลยเชื่อกันว่าเป็นยมทูตที่มารอ ที่จะพาเอาดวงวิญญาณคนตายไป แล้วพอเขาตายผู้ชายสองคนที่ว่านั่นก็หายไป ลุงคนหนึ่งก็เล่าเรื่องงูเข้าบ้าน แกว่ามันหกเมนตีลังกาเข้ามาเลยคนฟังก็หัวเราะกันแกก็ยิ้มยิ้ม พองูเข้าบ้านลูกหลานก็จะตีแกก็ห้ามเฮ้ยอย่าไปทำเขาเขาอาจจะมาดี เขาอาจจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางมาเยี่ยมยามถามข่าวปล่อยเขาเถอะเดี๋ยวเขาก็ไป งูนั้นก็มาเลื้อยๆมองมองมองนั่นดูนี่เสร็จแล้วก็เลื้อยออกไป ออกไปทางหลังบ้านคือหลังบ้านมันติดทุ่งนา เขายังทำนากันอยู่แต่มันก็น่ากลัวอยู่มาก พวกลักขโมยมันเข้ามาทางนั้นสบายมากไม่มีคนเห็นนะ แต่ว่าที่บ้านก็ไม่มีอะไรหายข้าวของก็เยอะแต่ก็ยังอยู่ครบ ส่วนบ้านอื่นของเขาหายกันเยอะมันมายกเขาไปหมด แกว่าคงจะเกี่ยวกับงูเจ้าที่ที่เข้ามาในบ้านแล้วก็ไม่ทำอะไรเขาเขาก็ช่วยปกปักรักษาข้าวของแกว่าอย่างนั้น แล้วแกก็เล่าอีกเรื่องหนึ่งแถมเพราะว่ามันเกี่ยวกับงูเหมือนกัน แกเล่าว่าคนแถวบ้านเก่าแกงูเห่าอ่างูมันเข้าบ้านก็ตีงูซะตาย พองูตายไม่นานนักตัวคนตีงูก็ตายมั่งนั่นเขาก็ว่าเป็นงูเจ้าที่ แล้วไปตีเข้าก็เลยโดนลงโทษจนตาย ตายในตายแปลกซะด้วยนอนอยู่บ้านดีๆก็เนื้อตัวเขียวช้ำเหมือนกับโดนใครเขาเอาท่อนไม้ทุบ เอาไปโรงพยาบาลก็รักษาไม่ได้ข้างในมันช้ำไปหมด น่าแปลกไหมอ่าฟังแล้วยังไม่อยากเชื่อเลย แต่ญาติเขายืนยันว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆก็ไม่ได้ไปดูอีตอนเขาผ่าศพถ้าดูก็เห็นว่ามันจะจริงหรือไม่จริง แต่ว่าอีตอนที่เขาจะเอาไปโรงพยาบาลนะเห็นตัวเขียวช้ำเหมือนกับโดนทุบตีจริงๆเออแปลกประหลาด มียายอีกคนหนึ่งแกบอกตัวแกเองอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้วตัวแกเล็กท่าทางแข็งแรงดี มาออกกำลังเกือบทุกวัน วันหนึ่งแกเล่าเรื่องที่เมื่อตอนแกยังไม่แก่เฒ่าอย่างเงี้ยเคยไปบ้านญาติกันแล้วก็ เขาแกงส้มผักบุ้งให้กิน เขาแกงกินกันประหลาดประหลาดเขาเอาปลาเล็กๆมาใส่หม้อหั่นผักบุ้งลงไปอีกอีตอนที่น้ำมันยังไม่ร้อนเอาตั้งไฟ พอน้ำร้อนปลาเล็กๆก็วิ่งเข้าไปในหลอดผักบุ้ง แกเห็นเขาทำแล้วกินไม่ลงสงสารปลาพวกนั้น เออ ทำไมเขากินกันอย่างนั้นแกถามเขาว่างั้นนะ ถามว่าทำไมกินอย่างนั้นเขาบอกว่าอ้าวมันอร่อยดีนะกินแกงผักบุ้งแต่มีปลาอยู่ข้างในอ่ะกรุบดี แต่แกกินไม่ลงแกไม่ได้บอกเขาแกเลี่ยงไปกินอย่างอื่น แกว่าบ้านนี้เขาทำอะไรกินกันแปลกๆมีอยู่หนหนึ่งแกไปบ้านนี้แหละ แกก็หิวข้าวอ่า เข้าครัวเลยหากินเองเลย แกก็เข้าไปเปิดหม้อข้าวตักข้าวเปิดหม้อแกงจะตักแกง แต่แกไปเห็นอะไรอย่างหนึ่งเข้าเขาเอาอะไรมาแกงแล้วแกตกใจตัวมันยาวเหมือนงู มันไม่ใช่งูหรอกแต่เป็นปลาไหลมันขดอยู่ในหม้อ ปลาไหลต้มเปรต มันต้มเหมือนต้มยำแต่ต้มทั้งตัวเลยกินไม่ลงจริงๆน่าเกลียดน่ากลัวขนลุกไปหมด ก็เลยกินข้าวกับน้ำปลาไม่ได้บอกเขาหรอกว่ากินไม่ได้เดี๋ยวเขาจะหาว่าอย่างโน้นอย่างนี้ แกบอกว่าบ้านนี้นะทุกวันนี้ย่ำแย่มากยากจนไม่มีจะกิน ลูกหลานไม่รักกันนะทะเลาะกันตีกันเองฟันกันเลือดอาบเลยแตกแยกกันไม่หมด ตายกันเสียตั้งแต่อายุน้อยๆก็หลายคนยังเป็นหนุ่มเป็นสาวก็ตายแล้ว ที่ตายนั่นก็รถชนบ้างโดนยิงบ้างคนหนึ่งโดนแทงแล้วเอาไปโยนน้ำให้จมน้ำตาย แล้วพ่อแม่นะก็ตายโหงตายคู่กันเลยขับรถอีแตนไป ข้ามถนนท่าไหนไม่รู้รถมันทุกใหญ่มันมามันชนโครมเดียวกระเด็นไปโดนรถคันอื่นแล่นมาทับเขาอีกอ่าบี้แบนเละเทะเมียตายคาที่แล้วผัวไปตายโรงพยาบาล แกยังเล่าต่อไปว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งแกไปจังหวัดนครสวรรค์ คนแถวบ้านแกเขาทำไร่อยู่ที่โน่นแกก็ไปเยี่ยมไปกันหลายคนเหมารถไปเลย ที่นั่นนะเขาใช้น้ำจากบ่อ น้ำกินน้ำอาบก็ใช้กันในบ่อนั่นแหละ แล้วทีนี้เขาหุงข้าวเลี้ยงเขาก็ตักน้ำจากบ่อนั่นแหละมาซาวข้าว ซาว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 แล้วก็เอาน้ำในบ่อนั้นหุงข้าว ตอนกินกันมันกำลังหิวหิวกันด้วยกับข้าวเขาก็อร่อย ความจริงก็ไม่มีอะไรหรอกน้ำพริกกะปินั่นแหละแต่มันหิวเออมีไข่เจียวด้วยปลาเค็มทอดอีก ฉันก็กินไปกินไปเอ๊ะอะไรวะทำไมมันเหนียวเหนียวเคี้ยวเคี้ยวไปก็เลยหยุด เนื้ออะไรกันนี่ คายออกมาดูอ้าวปลิง กินปลิงเข้าไปแล้ว มันอยู่ในน้ำที่หุงข้าวมาจากบ่อนั่นแหละอ้วกแตกเลยฉันไม่กินแล้วอิ่มทันทีเลยอ้วกแต่แทบตายหมดไส้หมดพุงเลย แกว่าปลิงนี่เรียกมันก็มานะเอามือตบน้ำแปะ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 มันก็มาแล้วว่ายกันมาเลย เด็กๆนะเคยทำมันมากินเลือดเด็กที่เล่นน้ำกันอยู่นั่นแหละพวกปลิงนี่นะ มีตาคนหนึ่งเล่าเรื่องตะขาบ แกบอกว่ามันนอนหงายรอเหยื่อเวลากลางคืนแกเห็นตัวมันตัวขนาดสองนิ้วมือติดกันเนี่ย แล้วก็ยาวตั้งเกือบสองคืบเนี่ยใหญ่มาก เห็นทีแรกไม่นึกว่าจะเป็นตะขาบนึกว่าเป็นแผ่นอะไรยาวๆมันนอนหงายอยู่ เอ๊ะนั่นอะไรทีแรกนึกว่ามันตาย เอาหญ้าขนไปแย่มันกัดหมับเลยอ้าวโดดหนีสิอยู่ได้หรือมันดุนะ ร้ายจริงๆมันนอนรอเหยื่อมันไงให้เหยื่อเดินเข้ามาติดกับมันเองพอเหยื่อผ่านมามันก็คว้าหมับเลย ตะขาบนี่มันกัดหมูหมูตายเลยนะนะไม่ได้หรอกคนเลี้ยงหมูต้องระวังมากตะขาบกับหมูนี่มันศัตรูร้ายกาจเลย แถวบ้านมีอยู่คนเลี้ยงหมูตะขาบกัดหมูตาย แกก็เสียดายหมู ร้องไห้ร้องห่มเลยแต่ไก่มันเก่งมันสู้ได้นะ มันจิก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 ก่อนไก่ไม่ตายแต่ถ้าตะขาบกัดก่อนสงสัยไก่ตายเหมือนกัน แต่ไก่มันบินได้ขามันก็ยาวมันก็โดดหนีได้สิ น้าคนหนึ่งก็เล่าว่าก่อนนี้อยู่บ้านนอก มีตาคนหนึ่งทำตัวแปลกๆเห็นศาลพระภูมิเป็นไม่ได้ตรงรี่ก็ไปหาขวานทุบพังหมด อ่า เสร็จแล้วแกก็บอกว่า กูเนี่ยเหนือกับพระภูมิอีกว่างั้นเมาเละเทะ แต่ก็ไม่เห็นเป็นอะไร ศาลพระภูมิบ้านใครขวางหน้าเดินตรงเข้าไปเลย ความจริงศาลจะมาขวางหน้าได้ยังไงศาลพระภูมิเขาก็ตั้งไว้หลบหลบทางเดินอยู่แล้วแต่คนมันหาเรื่องเอง นะ แล้วแกทำแล้วก็ไม่เป็นอะไรซะอีกด้วยนะก็เลยได้ใจใหญ่แต่ตอนหลัง ไม่ได้ใจแล้วเพราะโดนเจ้าของศาลเอาปืนส่องโป้งล้มตึง ไม่มีเหลือ จะเหลือเหรอเออคนพันอย่างนี้ เขาไม่เหลือไว้ในโลกหรอกครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับ